วันนี้ก็มี Prada Prada มาให้ดูกันนะครับ นี่ส่งมากันอีกแล้ว อันนี้ของแท้ครับ อันนี้เนี่ยปลอม แทบไม่ต่างเลยคือถ้ามองผ่านๆเนี่ยคือเหมือนมากๆ คือตัวนี้ถือว่าทำดีมากๆเลย แต่ว่ามาตายตรงที่โลโก้นั่นเองครับ ต่างกันนิดเดียวเท่านั้นเอง คือลูบไปเนี่ยมันนูนขึ้นมาหน่อย ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวนี้เขาจะปั๊มคมกว่า แต่ตัวนี้อาจจะขอบจะไม่คมเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาดูต่อมาก็คือดูด้านในตัวปั๊มโลโก้ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับว่ามันต่างกัน อันนี้คือปั๊มลึกผิดปกติครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นของแท้นะครับ ก็จะปั๊มแบบเรียบเนียนสวยงาม ดูยากมากๆเลยถ้าจับแค่ผ้า พอมาจับสายตรงนี้เนี่ยรู้ได้เลยครับ นิ่มผิดปกติ แต่ถ้าเกิดดูเผินๆเนี่ยตอบเลยว่าดูยากมากจริงๆครับรุ่นนี้ให้ดูเทียบกันชัดๆ แล้วก็ต่อมาดูที่อะไหล่ครับซูมชัดๆกันก็คือเหมือนกันครับอย่างที่บอกอะไหล่ตัวนี้จะไม่ค่อยคม ตัวนี้จะคมกว่า แล้วก็สายเหมือนกันนะครับ สายตัวนี้จะแข็ง สายตัวนี้จะนิ่มกว่า ของปลอมเนี่ยจะออกนิ่มๆนิดนึง แต่สังเกตไหมครับว่าลายเขาก็ทำมาได้ดีนะครับ ถือว่าตอนนี้เนี่ยคือของปลอมเนี่ยแบบออกมาเยอะมากๆทำดีขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ มีกล่องมีอะไรมาให้ด้วยนะ เนี่ยถ้าดูแต่กล่องเนี่ยคือสีผิดกันนิดนึง สี Prada คือตัวนี้ครับสีเขาจะออกเข้มกว่าแต่ตัวนี้จะออกม่วงๆนิดนึงนะครับเนี่ยถ้าดูด้านหลังนี่คือแบบทำเหมือนมากทำเนียนจริงๆครับ ใครที่สนใจคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามช่อง Dr.Brandname ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปเทียบให้ดูแบบนี้ เพื่อมาหาความรู้กันจะได้ไม่เป็นเหยื่อนะครับ